อ่าก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม อ่าวันนี้ผมก็มีเว็บเคลมมาฝากอีกแล้วนะครับผมอ่าแต่เป็นเว็บเคลม Shiba โดยตรงนะครับ อ่า ก็เพิ่งเปิดใหม่นะครับผมเว็บนี้ อ่าผมก็เพิ่งเจอมาเมื่อเช้านะครับผมอ่า ผมก็นั่งหาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับอ่าแต่เพิ่งมาเจอเมื่อเช้านะครับ อ่า มันถอนเข้ากระเป๋าโดยตรงนะครับอ่ากระเป๋าที่รองรับเหรียญ Shiba นะครับผม อ่าผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่กดติดตามผมมานะครับอ่าใครที่ยังไม่ติดตามก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ อ่า ใครที่หาเว็บเคมอยู่ก็มาเลื่อนดูได้เลยนะครับผม อ่าผมก็ลงไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ อ่าผมก็คัดกรองมานะครับผมอ่าคัดกรองมาเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนที่จะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ทำกันนะครับผม อ่าก่อนที่จะไปดูอ่าวิธีการสมัคร วิธีการ ใช้งานเว็บเคมนะครับผมผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ อ่า ผมจะได้มีกำลังใจนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราไปดูวิธีการสมัครกันก่อนเลยครับผมอ่าไปดูกันเลยครับ อ่าพอเพื่อนๆคลิกลิงก์มาแล้วอ่าเพื่อนๆจะเจอหน้านี้นะครับผมให้เพื่อนๆกดลงทะเบียนตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ากดลงทะเบียนไปนะครับผม อ่าก็ให้เพื่อนๆใส่อ่า username ของเพื่อนๆนะครับอ่าชื่อผู้ใช้นะครับผม อ่าจากนั้นให้เพื่อนใส่อ่าอีเมลของเพื่อนๆนะครับอ่าแล้วก็ใส่รหัสผ่านนะครับผม อ่าให้เพื่อนๆ reCAPTCHA นะครับผม อ่า reCAPTCHA ตรงนี้นะครับกดลงชื่อได้เลยนะครับผม อ่า วิธีการสมัครก็ประมาณนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการทำงานกันอ่าวิธีการทำงานกันนะครับผม อ่าพอเพื่อนๆ อ่ากดลิงก์อ่าขออภัยครับอ่าเข้าสู่ระบบมาแล้วจะเจอหน้านี้นะครับผม อ่าวิธีการทำงานก็ให้เพื่อนๆกดที่ขีดสามขีดตรงนี้นะอ่ากดที่ขีดสามขีดเลยนะครับผม อ่าวิธีการทำงานก็ง่ายๆเลยนะครับอ่า ก็จะมีอ่าเรียกร้อง อ่า <laughs> มันแปลภาษาไทยก็เป็นบ้าฟอร์เซตนะครับผมอ่าลิงก์สั้นโฆษณา พี ดี ซี นะครับผม อ่าก็ประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูเรียกร้องก่อนเลยนะครับผม อ่านี่นะครับผม เขาก็จะมีให้ห้าสิบครั้งต่อวันนะครับอ่าเจ็ดเหรียญนะครับผม อ่าสิบเจ็ด เอ็กซ์ พี นะครับอ่าให้เพื่อนกด reCAPTCHA นะครับผม อ่ากด reCAPTCHA เสร็จให้เพื่อนกดอ่าเรียกร้องได้เลยนะครับ อ่า เขาก็จะขึ้นสำเร็จแล้วนะครับผม อ่าตรงนี้จะรอทุกอ่านี่นะครับรอทุกสิบนาทีนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราไปดูอีกอันนะครับอ่าอันนี้นะครับผม อ่าผมพูดผิดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ อ่า อันนี้ก็มีให้อ่าห้าสิบครั้งเหมือนกันนะครับผมแต่จะได้สามเหรียญนะครับ อ่าสิบห้า เอ็กซ์ พี นะครับผม อ่าพอเพื่อนๆทำไปเรื่อยๆอ่ามันก็จะมีโบนัสบวกขึ้นให้ตรงนี้นะครับ อ่ามันก็จะเพิ่มไปตามเวลของเรานะครับผม อ่านี่ก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ อ่านี่ อันนี้ก็รอทุกสามนาทีนะครับอ่ารอทุกๆสามนาทีนะครับผม อ่าก็ประมาณนี้นะครับ อ่าผมพาเข้าไปดูลิงก์สั้นนะครับผม อ่านี่นะครับผม จะได้อ่าสิบห้าเหรียญนะครับ อ่า เอ็กซ์ พี อ่าสิบสาม เอ็กซ์ พี นะครับผม อ่าพอเพื่อนๆทำไปเรื่อยๆมัน อ่ามันก็จะมีโบนัสบวกขึ้นให้เรื่อยๆนะครับอ่าโบนัสบวกตรงนี้นะครับผม อ่ามันก็จะได้เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ่านี่นะครับประมาณนี้นะครับผมลิงก์สั้น อ่าโฆษณา พี ที ซี นะครับผม อ่านี่นะครับผม โฆษณา พี ที ซี กับลิงก์สั้นมันก็จะมีให้เราทุกวันนะครับ อ่านี่นะครับผม รอทุกสิบห้าวินาทีนะครับผม อ่า บางโฆษณาก็จะอาจจะเป็นยี่สิบห้าวินะครับ อ่ารอแป๊บเดียวนะครับผมไม่นานนะครับ อ่าหลักๆก็ประมาณนี้นะครับผมวิธีการทำงานอ่าเดี๋ยวผมพาไปดูที่งานนะครับ อ่ามันก็ยังไม่มีอะไรนะครับผมเพราะเว็บเขาเพิ่งเปิดนะครับผม อ่าความสำเร็จนะครับผม นี่ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ ผมเจอมาเมื่อเช้าผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผม อ่าผมพาเข้าไปดูผู้อ้างอิงนะครับผม อ่าเพื่อนๆก็คัดลอกลิงก์ไปได้เลยนะครับอ่าคัดลอกลิงก์ไปเชิญเพื่อนๆได้เลยนะครับผม อ่าจะจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าค่าคอมมิชชั่นนะครับผม ที่ได้รับจากเพื่อนๆนะครับผม อ่าหลักๆมันก็จะมีประมาณนี้นะครับผม อ่า ใครที่หาเหรียญ Shiba อยู่ก็ อ่า ตามผมมาได้เลยนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ อ่าทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผม อ่านี่เป็นวิธีการถอนของเขานะครับผม อ่าก็ถอน อ่าถอนขั้นต่ำ อ่าห้าแสนเหรียญนะครับผม อ่าหนึ่งเหรียญอ่าหนึ่งเหรียญเท่ากับสิบล้านซาโตชินะครับ อ่าใช่ป่ะนะครับผมผมก็ ขออภัยด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวขออนุญาตนับแป๊บนึงนะครับผม อ่าก็สิบล้านซาโตชินะครับผม อ่าเขาก็จะบอกว่ากระเป๋าเงินโดยตรงนะครับ อ่าวิธีการถอนนะครับผม อ่ากระเป๋าไหนก็ได้นะครับที่รองรับ อ่าที่รองรับ เหรียญอ่าเหรียญ Shiba นะครับผม อ่าหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ อ่า ใครที่ยังไม่ทำผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผม อ่า สำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับผม กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม